วันนี้เรามาพูดถึง วิธีการตรวจเช็คค่า Brix ในน้ำมะพร้าวน้ำหอมกันนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำหอมที่ดีนะครับ เราจะสามารถมีวิธีการเช็คค่าความหวานกันได้ โดยที่เรียกว่าค่า Brix ซึ่งเรามีเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์มาเช็คได้ มะพร้าวน้ำหอมที่ดีเนี่ยก็จะมีเรื่องของ กลิ่นที่หอมรสชาติที่หวานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมะพร้าวน้ำหอมเราอยู่แล้ว วันนี้ก็มีน้องสี่กับน้องเฟียมาช่วยเราทำการวัดค่าความหวานกันนะครับ สี่ครับตัวน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่ดีเนี่ยควรจะมีค่าความหวานอยู่ที่เท่าไหร่เลย
ค่ะค่าความหวานก็จะอยู่ประมาณ 6.5 ถึง 8
โอเค 6.5 ถึง 8 เป็นค่าความหวานมาตรฐานนะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฟียลองช่วยพี่เช็คด้วยว่าเราจะเช็คได้ว่าน้ำมะพร้าวน้ำหอมจากลูกนี้มีค่าความหวานอยู่เท่าไหร่สี่ครับเครื่องมือนี้เขาเรียกเครื่องมืออะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็น Brix Refractometer ค่ะ
เอาไว้วัดค่าความหวานนะครับเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่
ซึ่งเราไม่ต้องใช้ลิ้นของเรานะ เราใช้เครื่องมือวัดได้เลย เช็คน้ำมะพร้าวน้ำหอมจากลูกแล้วก็ ป้อนข้อมูลลงไป ตัวนี้ได้มีค่าความหวานประมาณอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
7.3 ค่ะ
7.3 นะ อันนี้ถือว่าลูกนี้มีค่าความหวานที่ดีมากนะครับ อันนี้เราเคลียร์ทำความสะอาดเครื่องมือก่อน เดี๋ยวเราอยากจะเช็ค ตัวน้ำมะพร้าวจากในลูกเราด้วยดิว่ามีค่าความหวานอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง เราก็จะใช้เครื่องมือนี้วัดได้เพื่อจะหาข้อมูลว่าน้ำมะพร้าวน้ำหอมจากในขวดเราเนี่ยมีค่าความหวานอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เราก็ทำน้ำมะพร้าวใส่ขวดด้วย ก็จะเช็คกันเลยว่าในขวดเราเนี่ยมีค่าความหวานประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราเน้นลักษณะยังไงเอ่ยของเราคือ1ลูก1ขวดใช่ไหม
หนึ่งลูกต่อหนึ่งขวดค่ะ
งั้นค่าความหวานก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ค่ะ
เราเคลียร์เครื่องมือเป็น0 0แล้วนะ เราก็เติมน้ำมะพร้าวลงไป แล้วก็กดเครื่องออน เรามาดูซิขวดนี้มีค่าความหวานเท่าไหร่
7.1 ค่ะ
โอ้ถือว่าโอเคเลยนะ เรา 7.1 ก็ถือว่าทำค่าความหวานได้ดี ซึ่งวันนี้ก็มาแสดงให้เห็นแล้วว่า น้ำมะพร้าวที่ดีเนี่ยควรมีค่าความหวานประมาณ 6.5 ถึง 8 ส่วนน้ำมะพร้าวในขวดเราก็เช็คให้ดูแล้วมีค่าความหวานประมาณ 7.1 ซึ่งอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าน้ำมะพร้าวที่เราทำเนี่ย ทำ จากน้ำมะพร้าวที่ดีวัตถุดิบที่ดีแล้วเราก็มีเครื่องมือในการตรวจสอบให้เห็นด้วยว่าคุณภาพน้ำมะพร้าวที่เราทำเนี่ยได้มาตรฐานในเรื่องของ ก่อนหน้านี้เราวัดถึงเรื่องของตัว pH รอบนี้ก็มาวัด Brix ให้เห็นนี่คือการเช็คค่ามาตรฐานของเราที่ทำให้ เห็นว่าคุณสมบัติของน้ำมะพร้าวที่ดีเป็นอย่างไร แล้วบรรจุใส่ขวดที่ดีเป็นอย่างไรครับนี่ก็ขอบคุณมากครับน้องๆทีมงานของเราแล้วก็เป็นคลิปดีๆที่ให้ความรู้กับ ท่านผู้ชมต่อไปครับขอบคุณครับ